โอเคก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักสุดๆนะครับที่เข้ามาดูกันประจำที่ช่อง Mark AP นะครับผมและใครผ่านไปผ่านมาขาจรผมก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกิจกรรมในเซิร์ฟไทยกันนะครับว่ามีอะไรที่มันน่าสนใจแล้วก็แบบสุดติ่งกระดิ่งแมวกันบ้างนั่นเองนะครับวันนี้เรามากับเสื้อขั้นนะครับสวยอยู่นะเสื้อตัวนี้ทำเป็นเล่นไปนะครับใครยังไม่ไปเติมก็ไปเติมกันได้นะครับผมก็อยู่ในระบบตัดเย็บนะครับระบบปรับแต่งนั่นเองสำหรับเสื้อตัวนี้นะครับถือว่าสวยมากเลยนะครับตัวนี้แล้วก็วันนี้นะครับผมก็จะมีกิจกรรมนี่นะครับผมตี้มันรับเสื้อแชมป์โลกนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยยังเข้าไม่ได้จอยังดำอยู่นะครับแต่ว่ากติกาในการเล่นเนี่ยมีน้องๆถามผมเยอะมากเลยว่ามันเล่นยังไงนะครับผมกติกาก็ง่ายๆครับผมเพียงแค่คุณนะครับชวนเพื่อนกลับมาเล่น Free Fire แต่สามารถจะชวนได้เฉพาะคนที่มีบัญชีนั้นอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับและก็ไม่ได้เล่นเกมเลยนะครับตลอด สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเหมือนกับชวนเพื่อนที่เลิกเล่นไปแล้วเนี่ยกลับมานั่นเองนะครับแต่เราสามารถชวน ไอ ดี ไก่ที่เรามีที่เราไม่ได้เล่นเนี่ยมาก็ได้นะครับผมในหน้ากิจกรรมนะครับก็จะมีโค้ดให้เรา Copy โค้ดของตัวเองนะครับผมแล้วเราก็เอาโค้ดนี้เนี่ยไปให้เพื่อนเราใส่นะครับพอเพื่อนเราใส่ปุ๊บเราก็จะได้เป็นคู่กันนะครับพอได้เป็นคู่กันปุ๊บเนี่ยเราก็มาเล่นด้วยกันครบหนึ่งเกมได้กล่องตัวละครนะครับครบสามเกมได้บัตรสร้างห้องครบห้าเกมนะครับได้เสื้อ อี โว ตัวนี้ไปแบบถาวรเลยครบเจ็ดเกมก็ได้กล่องอีกนะครับแล้วก็ครบสิบเกมเนี่ยก็ได้ตั๋วสุ่มห้าใบนะครับตัวสุ่ม อี โว ห้าใบนั่นเองนะครับก็ง่ายๆเลยเหมือนจับชวนเพื่อนที่ไม่ได้เล่นกันมาเออไม่ได้เล่นดูไม่ได้เล่นเกมเนี่ยสองสัปดาห์เนี่ยกลับมาเล่นนะครับเล่นด้วยกันเป็นคู่นะครับผมเออหรือว่าเป็นอะไรก็ได้แบบเล่นด้วยกันน่ะนั่นแหละนะครับผมก็ห้าเกมก็รับไปเลยน่าจะไม่งงกันตัวนี้ นะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมถัดไปก็จะเป็นตู้สุ่มที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะรอคอยนะครับผมแล้วก็อยากรู้ว่ามันมาวันไหนนะครับก็คือตู้สุ่ม เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ Scorpion Charter หรือว่าลูกซองยาวอัพเวลกระบอกใหม่นั่นเองนะครับผมก็มีการยืนยันมาแล้วนะครับว่าเป็นเลเวลแปดแน่นอนซึ่งหลายๆคนเนี่ยบอกว่าพี่มันบั๊กหรือเปล่าตั้งแต่ตัว เอ เอ็น แล้วนะครับที่มันจะมีแปดเลเวลแต่มันก็มีเพียงแค่เจ็ดเลเวลเท่านั้นแต่ถ้าใครได้ดูตัวนี้แล้วนะครับผม น่าจะเข้าข่ายว่าเป็นแปดเลเวลเพราะว่ามันมีของมาเพิ่มแบบว่าเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งที่ใครยังไม่ได้ไปดูรายละเอียดว่าแต่ละเลเวลเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปด้านตัว i ด้านบนขวาไว้ให้ก็สามารถไปรับชมคลิปนั้นได้เลยนะครับแล้วก็คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยสำหรับของเซตตัวนี้ผมก็ได้ลงไว้ให้แล้วว่ามีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นคาตานะหมัดชุดระดับตำนานตัวใหม่อะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็ผมได้คอมเมนต์ไปด้วยนะครับว่ามันจะมาช่วงประมาณเดือนหน้าแต่ว่าตัวตู้ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะมาสัปดาห์แรกของต้นเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับผมน่าจะเป็นช่วงเปิดเทอมพอดีเนาะน้องๆก็น่าจะ ได้มีเงินได้ไปได้ไปสุ่มกันได้ไปอัพกันนะครับผมสำหรับตัว เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ Scorpion Charter ตัวนี้นั่นเองนะครับก็เป็นน่าจะมาเป็นตู้แปดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตู้ในเซิร์ฟไทยเนี่ยน่าจะไม่มีตัวระเบิดกับเจ้าตัวกระเป๋านะครับน่าจะมีตัวปืนตัวหินแล้วก็ตัวกล่องนั่นเอง นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาย้อนรอยกันหน่อยดีกว่านะครับก็จากที่มีตัวหมวก F นะครับที่กลับมาเป็นเจ้าตัวสีทองสำหรับคนที่มีอยู่แล้วนะครับก่อนวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสังเกตนะครับผมสังเกตด้านล่างนี้จะเป็นคนที่มีก่อนสามสิบเอ็ดมีนาคมเท่านั้นถึงจะได้หมวก F สีทองตัวนี้ทำไมเขาถึงเขียนว่าต้องมีก่อนวันที่สามสิบเอ็ดเพราะว่ามันจะกลับมายังไงล่ะครับผมเมื่อวานมีกระแสเยอะมากนะครับผมสำหรับตัวรูปที่มีการหลุดออกมาสำหรับกิจกรรมหมวก F นะครับที่หลุดมาในหน้ากิจกรรมสงกรานต์นะครับผมตัวนี้เลยนั่นเองนะครับนี่เลยนะฮะสังเกตทางด้านซ้ายนะครับผมถ้าใครลองปรับวันที่เมื่อวานเอ่อเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นวันที่สักประมาณวันที่แปดวันที่เก้านะครับผมก็จะเห็นหน้านี้นะครับผมว่ามีกิจกรรมที่มีชื่อว่าชุดฮิปฮอป What's up วัยรุ่นเนี่ยกลับมานั่นเองนะครับผมเป็นถ้าเป็นกิจกรรมปกติเนี่ยก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับนี่แบบประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครจำได้นะครับผมถ้าใครจำได้เนี่ยผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่าโอกาสกลับมาของหมวก F ตอนนี้เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้มันน่าจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมถ้าใครเคยดูคลิปผมตอนที่ผมได้รีวิวเจ้าตัวตู้ตัวนี้ไปในเซิร์ฟนอกนะครับผมตอนนี้เนี่ยประกาศออกมาแล้วนะครับว่ากลับมาอย่างแน่นอนในวันที่แปดเมษายนนี้ชุดฮิปฮอป What's up วัยรุ่นจากซีซั่นสูงซีซั่นที่สองกลับมาแน่นอนนะครับแต่น่าจะไม่ได้กลับมาแจกน่าจะกลับมาเป็นกิจกรรมสุ่มแบบเซิร์ฟนอกที่เราได้ดูกันไปนั่นเองนะครับผมแต่ว่า หลายๆคนอาจจะถามนะครับผมว่าพี่แล้วซีซั่นอื่นนะครับซีซั่นอื่นเนี่ยมันได้มาหรือเปล่าแบบเซิร์ฟนอกเขาเอามาซีซั่นสูงซีซั่นหนึ่งถึงห้าเลยนะครับแล้วก็สีทองเนี่ยก็แจกตั้งแต่หนึ่งถึงห้าเลยนะครับต้องบอกเลยนะว่า ถ้าเอามาแจกแค่หมวก F ซีซั่นอ่าซีซั่นสองที่เป็นสีทองเนี่ย ผมว่าน่าจะกลับมาแค่ซีซั่นเดียวที่เป็นหมวก F นะครับผมแต่ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่ามันเป็นสีสูงที่เอ่อได้รับความนิยมสูงสุดแล้วนะครับผมแต่ผมว่าสีทองเนี่ยตัวชุดผู้หญิงที่เป็นซีซั่นซากุระเนี่ยมันสวยมากๆเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะกลับมาด้วยหรือเปล่าแต่ถ้าเอ่อกลับมาแจกแค่สีทองตัวกลับมาก็น่าจะเป็นแค่หมวก F อย่างเดียวนะครับผมไม่งั้นน่าจะแบบเอากลับมาตั้งแต่หนึ่งถึงห้าแล้วนะครับผมหรือไม่ก็คือจริงๆอ่ะ ทุกทุกเซิร์ฟเลยนะครับที่กลับมาเนี่ยมันมาห้าซีซั่นเลยนะครับก็ต้องมารอดูกันว่าจะแบบแจกเป็นเดือนๆหรือเปล่าเดือนหน้าจะมาอีกหนึ่งซีซั่นหนึ่งอะไรประมาณนี้อันนี้ไม่ได้ให้ความหวังนะแต่ว่าแบบเกริ่นๆไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมคิดมาเนี่ยก็น่าจะกลับมาแค่ตัวหมวก F นั่นเองนะครับผมแล้วก็หมวก F สีทองก็น่าจะเป็นสีที่กลายเป็นของ rare ไปเลยเพราะว่าจะได้แค่คนที่มีก่อนวันที่สามสิบเอ็ดหรือว่าก่อนกิจกรรมตู้สุ่มหมวก F สีเดิมเนี่ยจะกลับมานั่นเองนะครับผมก็ให้สีนี้เนี่ยกลายเป็นของ rare นะครับกลายเป็นของ rare แทนเจ้าตัวหมวก F ตัวเดิมนั่นเองนะครับแต่ว่าผมว่าสีเดิมมันก็ยังสวยกว่าอยู่ดีสำหรับตัวหมวกนะแต่ว่าตัวชุดเนี่ยผมยกให้เลยนะครับสีทองสวยจริงๆนะครับตัวนี้ก็ประมาณนี้แล้วก็หน้ากากไฟหลายๆคนถามมานะว่าพี่จะแก้ตอนไหนนะครับตอนนี้ จี เอ็ม ได้รับเรื่องไปแล้วนะครับสำหรับหน้ากากไฟอ้วนตัวนี้นั่นเองนะครับก็ต้องรอแก้น่าจะเป็น patch หน้าหรือไม่ก็อาจจะเป็นไปปลายช่วง patch นั่นเองนะครับผมแล้วก็กิจกรรมในวันนี้น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับผมมีการลดราคาตัวหัวตัวนี้นะครับผมใครที่พลาดไปก็กลับมาสุ่มกันได้ลดราคาอยู่อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนั่นเองนะครับผมเสื้อตัวนี้สวยมากเลยนะผมบอกเลยเนี่ยอยู่ในระบบปรับแต่งระบบระบบตัดเย็บเนี่ยนะครับผมมีสามตัวนะครับผมมีสามตัวนะแต่ว่าตัวนี้น่าจะสวยสุดแล้วเป็นเสื้อแบบดั้งเดิมตั้งต้นเลยนั่นเองไม่ต้องไปปรับแต่งนั่นเองนะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมแล้วก็คลิปที่แล้วเนี่ยเราได้คุยกันไปว่าเราจะแจกกุงเกงช้างนะครับผมซึ่งก็ได้ผู้โชคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือน้องคนนี้นั่นเองนะครับผมพี่ใช้เพชรไปตึ๊ดตึ๊ดๆแล้วก็ชื่อเฟซชื่อในเกมแล้วก็ ยู ไอ ดี ครบตามที่บอกเป๊ะๆนะครับผมก็ให้น้องเนี่ยกลับมาตอบกลับใต้คอมเมนต์ปักหมุดในคลิปนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเติมผ่าน ยู ไอ ดี ให้เลยก็แล้วกันนะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้ก็แล้วกันมาบอกว่าหมวก F มันกลับมาแล้วก็ตัวซองยาวอัพเวลเนี่ยจะมาต้นเดือนหน้านะครับผมแล้วก็ตัวกิจกรรมสำหรับตัวโอไลออนคลิปที่แล้วเนี่ยก็จะมาสักประมาณกลางเดือนถึงปลายเดือนหน้านั่นเองนะครับก็เป็นเดือนพฤษภาคมเนาะก็น่าจะมีเงินเติมกันอยู่นะครับเป็นแบบไปโรงเรียนอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมนะโอเคก็เหมือนเดิมนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ขอพูดอีกทีก็แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP หน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะท่านผู้ชมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรูว่า